พี่น้องที่เคารพครับ ข่าวทะลุไมค์วันนี้ เป็นวันอังคารที่หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้ผมพูดพาดหัวอย่างนี้ครับ รัฐปลุกผีการพนันโนสนโนแคร์ หื่นกระหายผลประโยชน์ ก็อันสืบเนื่องมาจาก เมื่อวานซืนที่ผ่านมานายกรัฐมนตรี ออกมาพ่นเรื่อง casino ทางโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจซึ่งเป็นโทรทัศน์ของรัฐบาล บอกว่ามันดีอย่างงู้นดีอย่างนี้ดีอย่างนั้น แต่ไม่ได้สำเนียกสำนึกเลยว่าการจะเปิด casino เนี่ย มันผิด กฎหมายของรัฐธรรมนูญ และมันผิด จริยธรรมร้ายแรงหรือว่า มันขัดต่อ กฎหมายของยุทธศาสตร์ชาติ แล้วคุณจะเปิดยังไง พยายามจะปลุกเร้าประชาชน ให้ออกมาสู้กับอำนาจรัฐ ให้ออกมาสู้กับรัฐธรรมนูญ ให้ออกมาสู้กับกฎหมาย เพื่อจะเปิดบ่อนการพนันซึ่งเป็นเรื่องมอมเมาประชาชน คุณไปดูกฎหมายรัฐธรรมนูญนี่ มันเป็นแนวนโยบายแห่งรัฐ มาตราหกสิบเจ็ด รัฐพึงจะอุปถัมภ์คุ้มครองพระพุทธศาสนาและศาสนาอื่น แปลความว่าถ้าคุณเปิด casino ก็คือเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมาย ในการอุปถัมภ์และคุ้มครองพระพุทธศาสนาอันเป็นศาสนาที่ปวงชนชาวไทยส่วนใหญ่นับถือมาช้านาน รัฐพึงส่งเสริมสนับสนุนการศึกษาและเผยแพร่หลักธรรม ของพระพุทธศาสนาเถรวาทเพื่อให้เกิดการพัฒนาจิตใจและปัญญา และต้องมีมาตรการและกลไกในการป้องกันไม่ให้มีการบ่อนทำลายพระพุทธศาสนาไม่ว่ารูปแบบใด และพึงส่งเสริมให้พระพุทธศาสนา หรือว่าพุทธศาสนิกชนมีส่วนร่วมในการดำเนินมาตรการหรือกลไกดังกล่าวนี่ชัดเจน ชัดเจนครับเพราะมันผิดศีลธรรม ในอดีตเนี่ยแม้กระทั่งล้นเกล้าล้นกระหม่อมรัชกาลที่ห้าเสด็จพ่อรห้า ยังออกมาพูดเลย บอกพูดถึงความฉิบหายของ casino พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าเสด็จประพาสยุโรปเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ประมาณสักหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปีมาแล้ว ได้เขียน ได้เขียนจดหมายพูดภาษาชาวบ้าน ได้เขียนจดหมาย ถึงคณะรัฐมนตรี เขียนจดหมายถึงกรมพระยาดำรง บอกว่าอย่างนี้ครับ บอกว่าถ้าชาวบางกอกรู้ถึงภัยของบ่อนการพนัน ได้เล่นจะชิบหายไม่เหลือ จะชิบหายไม่เหลือ แม้กระทั่ง เมื่อเดือนก่อนที่ผ่านมา ประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ซึ่งเป็นผู้มีอำนาจ เป็นประเทศมหาอำนาจของจีน ออกมาบอกว่าถ้าไทยตั้ง casino ก็คือไอ้รัฐบาลสิ้นคิด คนถามว่าเอ้าจีนก็มี casino เขากำลังจะเลิกแล้ว ไม่ใช่ของจีน ต้องเข้าใจประวัติศาสตร์ แต่ก่อนเนี่ย โปรตุเกส เป็นผู้ครอบครอง มาเก๊า เช่าจากจีนเก้าสิบเก้าปี มันหมดสัญญาเช่าไปแล้วจีนก็เข้ามาครอบครองครอบครอง มาเก๊าต่อมา ทีนี้มาครอบครองมาเก๊าก็ปล่อยไปตามนั้น ให้มีกฎหมายของโปรตุเกสเหมือนเดิม casino ก็มีไป แต่ณวันนี้เนี่ยสีจิ้นผิงพยายามจะลด casino โดยการลด จำนวนวันหรือจำนวนเดือน จำนวนใบอนุญาตที่มีอยู่ เคยอนุญาตยี่สิบปี สิบปีตอนนี้จะเหลือประมาณสักห้าปีห้าปีแล้วทุบทิ้งทุบทิ้ง ไม่สนับสนุนแล้วเพราะมาเก๊าเขาจะเปลี่ยน เป็น เมืองแห่ง เขาเรียกอะไร เป็นเมืองแห่งการเงิน เป็นเมืองแห่งการเงิน นะเป็นศูนย์กลางเป็นฮับของการเงินการทอง เขาจะเล่นอย่างนี้ครับ แต่ในบ้านเราเนี่ยผู้คนออกมาคัดค้าน แม้กระทั่งอดีตสววันก่อนผมเล่าให้ฟัง ท่านประธานพรเพชรวิชิตพลชัยพลตรีมนูรูปขจร แม้กระทั่งพรรคพลังประชารัฐพรรคประชาชาติซึ่งพรรคร่วมรัฐบาล ก็ออกมาคัดค้าน ออกมาคัดค้านเรื่อง พระราชบัญญัติ entertainment หรือ casino นี่แหละ ที่จะครบวงจร รัฐบาลบอกโอ้ยมีแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เอง นะมีแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เอง นะแล้วจะเอาเป็นแบบโมเดลสิงคโปร์ ผมจะบอกให้สิงคโปร์เนี่ย เขาไม่มีพืชพันธุ์ธัญญาหาร เขาไม่มีทุเรียนเขาไม่มีมังคุดเขาไม่มีลิ้นจี่ เขาไม่มีองุ่นเขาปลูกผักไม่ได้มันเป็นเกาะเล็กๆแต่กว่ากว่าเขาจะทำ casino นี่เขาศึกษามานานเขารู้ผลเสียผลได้ยังไง นะแต่เขาก็ไม่ได้ไม่ได้ต้องการจะทำ casino มากนัก ถึงขนาดนั้นเขาอนุญาตให้แค่สองแห่งแค่นั้นเองที่เกาะเซนโตซา นะกับมารีนา และที่สำคัญก็คือ เขาไม่ยอมให้มี casino เอาเอาดอ นะที่เขาเรียก online เขาให้มี indoor คือให้เล่นข้างใน เล่นข้างในผมเคยไปดูมาแล้วมันไม่มีคนเล่นหรอก แต่ความชิบหายที่มันจะเกิดขึ้น ก็คือการพนันออนไลน์ นะซึ่งเล่นทางเน็ตมันเล่นได้ทั่วโลก รวมทั้งคนไทยหกสิบหกล้านคนเนี่ยคุณชอบคุณก็เล่นกันไป เล่นกันไปอบายมุขพวกนี้มันพังชิบหายหมด ฉะนั้นท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะเขาไม่ปลื้ม เพราะกัมพูชาทำให้เขาพังมาแล้วโดยคนจีนแห่กันมาเล่นที่กัมพูชา โดยเฉพาะที่ศรีหนุวิน นะสีจิ้นผิงเขาก็บอก บอกสมเด็จฮุนเซนว่าให้หยุด casino online เมื่อหยุด casino online เนี่ยไอ้พวกที่มาสร้างเมืองศรีหนุวิน มันก็เลิกดิเพราะมันโกงคนไม่ได้ มันก็อพยพไปอยู่ชเวโกโกอพยพไปอยู่ประเทศเมียนมา เมียวดี ไปโกงอยู่ที่นั่น จนสีจิ้นผิงส่งมือปราบ หลิวจงอี้มาปราบไงเพราะมันโกงคนจีนไปเยอะ นะนอกจากมันจะทำ casino online แล้วมันยังทำ ไอ้ธุรกิจคอลเซ็นเตอร์ พยายามปราบแล้วเอากลับจีนไปเท่าไหร่อ่ะ กี่พันคนไปยิงเป้าหมด นี่คือเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น ผมถึงบอกว่าทำไมไม่ระบุให้ชัดว่าไม่เอา casino online รัฐบาลบอกให้ชัดสิไม่ใช่คุณ เขียนพระราชบัญญัติแบบกำกวม นะแล้วจะเก็บภาษีกี่เปอร์เซ็นต์กับ casino ที่มาตั้ง มันต้องบอกให้ชัด จะได้รู้ มันไม่ใช่ สองพัน สามพัน ล้านมันมากกว่านั้นถ้าจะทำจริงๆมันมีรายได้มากกว่านั้นยอมรับแต่มันผิดศีลธรรม แต่ถ้าไปทำไอ้ casino ที่มันเป็น online น่ะ ก็คือการโกงเขาไง การโกงเขา มันโกงแน่นอนอยู่แล้วเพราะคนเล่นอยู่ทางบ้านมึงจะรู้อะไรล่ะ นะ ว่าไอ้ที่มึงเล่นน่ะเล่นไพ่เล่นอะไรมันออกอะไร นะ เพราะมันใช้ เอ ไอ ดำเนินการ อย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังอะ สมมุติว่าอะไรอะบาคาร่านะมันมีดำมีแดงใช่ไหม นะมันมีดำมีแดงคนแทงเท่าไหร่ล่ะแทงดำเท่าไหร่แทงแดงแทงแดงเท่าไหร่ ถ้าคนแทงดำเยอะหน่อย มันก็จะไปออกแดง คนที่อยู่ทางบ้านเขาบอกออกยังไงก็กูดูมือถืออยู่ เห็นเขาสับไพ่แล้วแจกไพ่ดูมือถือใช่คุณดูมือถือ พอดูมือถือเสร็จ นะพอมันจะออก คนแทงดำมากมันออกแดงโดยมันเอาวิดีโอแดงเนี่ย มาให้คุณดูที่หน้าจอ แล้วคุณจะไปเถียงอะไร คุณเล่นอยู่กาฬสินธุ์คุณเล่นอยู่นราธิวาส นะ คุณเล่นอยู่ที่เซินเจิ้นคุณเล่นเล่นอยู่ที่ที่ประเทศจีนหรือมาเลเซียหรือที่ไหนก็แล้วแต่นี่คือการนำไปสู่การโกง แทบจะทั่วโลกเลยครับ ในสหรัฐอเมริกาเขาไม่มี online การพนันออนไลน์เขาไม่มีหรอก เขาไม่ให้เล่นไม่อนุญาต ในเอเชียมีอยู่ที่ดีที่เดียวตอนนี้คือคือนะคือฟิลิปปินส์ ฟิลิปปินส์ นอกนั้นเขาไม่มีการพนันออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นในเวียดนามซึ่งเป็น entertainment เล็กๆนะ อยู่ในห้องเล็กๆไม่เกินสองร้อยตารางเมตรร้อยตารางเมตรแค่นั้นเอง แล้วก็มีเยอะแต่ว่าเขาให้คนต่างชาติคนเวียดนามเขาไม่ให้เข้า ไม่ให้เข้า แต่สิงคโปร์ให้คนสิงคโปร์เข้าได้แต่ต้องจ่ายสตางค์ค่าตั๋ว คนละหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญอยู่ได้ที่สิบสี่ชั่วโมง นะแต่คนไทยเขาบอกว่าคุณจะต้องมีเงินเท่าไหร่ห้าสิบล้านถึงจะเล่นได้ผมไม่เชื่อหรอก ไม่เชื่อหรอกถึงเวลาก็เข้าก็เล่นเกลื่อนหมด นะเปิดเป็นเป็นอะไร เป็นกฎหมายแล้วเป็นพระราชบัญญัติแล้ว ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยหรือว่า ในแมวเขาต้องการจะสืบสานเจตนารมณ์ของวันบรรพบุรุษของเขาเพราะโกงเขาเนี่ย เคยเป็นในบ่อนเบี้ย คือในบ่อนการพนันนั่นแหละ ตระกูลแซ่จึงเนี่ยแหละ ไม่ใช่ตระกูลแซ่จึงตระกูล ตระกูลแซ่คู ไอ้ตระกูลแซ่คูเนี่ย เคยเป็นในบ่อนเบี้ยเขาตระกูลแซ่แซ่คูนะ ตระกูลแซ่คู ซึ่งเป็นต้นตระกูล มาจากเมืองจีน เขาชื่อคูซุ่นเสง หรือในเสงแซ่คูอพยพมาจากเมืองจีน แล้วมาขึ้นฝั่งที่ท่าใหม่จันทบุรี หลังจากนั้นก็ย้ายมาตั้งรกราก ที่จังหวัดเชียงใหม่ที่สันกำแพง ก็มาแต่งงานกับคนไทยมีลูกเต้าโตมากมาย ทักษิณจะเป็นรุ่นที่สามรุ่นที่สี่แล้วมั้ง เขาเป็นนายบ่อนเบี้ยนะได้รับแต่งตั้งเป็นนายบ่อนเบี้ย ฉะนั้น ความชัดเจนมันไม่มีแต่นายกพยายามจะปลุกเรื่องนี้ ให้ประชาชนเคลิ้มให้ประชาชนหลงเชื่อแล้วให้ประชาชนติดตาม นะแล้วให้ประชาชนให้กำลังใจว่าจะต้องสร้าง casino ให้ได้เพื่อเอาเงิน นะไปปลุก ให้หนี้สาธารณะมันลดลง ให้ จี ดี พี ให้เศรษฐกิจมันดีขึ้น ไม่ใช่อยู่อย่างวันนี้ที่ เอฟ ไอ เอ็ม เอฟ เขาระบุว่า ปีนี้สามเดือนแรกของปีนี้ มันแค่ มันแค่ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เท่านั้นเอง แล้วปีหน้าเขาบอกมันจะลงไปถึง หนึ่งจุดหก แล้วจะอยู่กันยังไง เวลานี้อยู่กันอย่างเดือดร้อน แต่คนที่ไม่ได้ดูรายการผม คนที่เล่นเน็ตไม่เป็นไม่รู้หรอกครับ เข้ามาดูเสร็จก็เดือดดาลด่าผมก็มี เพราะว่า คุณไปยืนเคียงข้างไอ้รัฐบาลอย่างนี้ สนับสนุนการเล่น casino ผมไม่ว่า สนับสนุนผมก็ไม่ว่า ไม่เคยพูดไม่เคยบ่นแต่ขออย่างเดียวอย่าเอา online นะ ผมก็เล่นลอตเตอรี่ผมก็ซื้อลอตเตอรี่ก็การพนัน นะก็หวังมีโชคก็ธรรมดาผมก็ไม่เคยโกรธใคร casino จะมีเนี่ย ผมต่อต้านอย่างเดียวเนี่ย นะลอตเตอรี่มีแล้ว casino มันไม่จำเป็น คุณจะทำ entertainment อะไรก็ทำไปแต่มันไม่ใครมีใครมาลงทุนหรอกที่มันมาลงทุนเพราะ casino แต่มีได้ถ้าจะมีก็มีถ้าเสียงข้างมากของสภาที่ประชาชนเลือกมาจะเอาผมจะไปขวางอะไรได้ ผมจะไปขวางอะไรได้แต่ผมแสดงความเห็นเท่านั้น ออกมาแสดงความเห็นที่ไม่เห็นด้วยเท่านั้น แต่ผมไปขวางพวกคุณไม่ได้หรอกเพราะคุณได้รับเลือกมาจากประชาชน นะ เลือกได้รับเลือกมาจากประชาชนด้วยอะไรก็แล้วแต่ เขาเลือกคุณด้วยอะไรก็แล้วแต่ นะรู้กันอยู่ ผมก็ไม่อยากจะเจาะลึกไปจิกกบาลพวกคุณ คุณเป็นสสนะสามร้อยเปอร์เซ็นต์ของรัฐบาลชุดนี้จะยกมือให้มี casino ก็เชิญตามสบาย แต่ผมขออย่างเดียวอย่าทำ online อย่าทำ online และไอ้สิ่งที่คุณออกมาพูดนะผมไม่เชื่อน้ำหน้าหรอก อย่างในแมวออกมากล่าวถึง entertainment บอกว่า casino ไม่ใช่หัวใจหลัก เพราะมี casino แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นสถานที่บันเทิง เราไม่มีฮอลล์คอนเสิร์ตที่ดีๆไม่จริงนะครับ เรามีฮอลล์ ที่บรรจุคนได้เยอะแต่ที่ดีๆไม่มีหรอก ถามใครจะมาลงทุน นะถ้า entertainment อย่างเดียวไม่มี casino ใครจะมาลงทุน ไม่มีหรอกครับ หรือมีก็ดีไม่เป็นไร ถ้าคุณทำได้นะผมจะยกหัวแม่โป้งให้ว่าสุดยอด แต่เวลาเนี้ย กฎหมายมันก็ไม่อนุญาตให้คุณทำ และคุณจะฝ่าด่านกฎหมายโดยไม่เคารพรัฐธรรมนูญอย่างนั้นหรือ หรือคุณจะแก้รัฐธรรมนูญก่อนแต่มันไม่มีทางหรอกตอนนี้คุณเร่งจีเลยเพราะกำลังจะเปิดสมัยประชุมสมัยวิสามัญเพื่อเอางบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เข้ามา หลังจากงบประมาณผ่านไปแล้วคุณจะเอา casino เข้า เอากฎหมายบ่อนการพนันเข้า ผมเชื่อแน่ว่าคุณเอาแน่ครับ คุณเอาแน่ นะคุณเอาเข้าแน่ไม่เป็นไรคุณก็ทำไปเพราะเสียงข้างมาก นะไอ้พวกผมไม่มีไม่มีไม่มีปัญหาไม่มีปัญญาว่างั้นเถอะก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ตามความรู้สึกที่มีอยู่คนเห็นด้วย ก็มีเยอะคนไม่เห็นด้วยก็มีคนที่เห็นไปกับรัฐบาลเห็นกับคุณก็มีก็เอาเอากันไป นะเราเป็นประชาธิปไตยเห็นด้วยไม่เห็นด้วย แต่ใครเห็นด้วยส่วนใหญ่ผมก็ยอมรับเอาอย่างนี้ก็แล้วกันผมไม่ใช่คนที่ดื้อด้านหรอกครับ ฉะนั้น ไอ้การบังคับใช้กฎหมายเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญ เพราะเมื่อมี casino แล้วมันก็ต้องมีธุรกิจสีดำ มีธุรกิจสีเทา มีธุรกิจการฟอกเงินในบ้านเรา ผมยกตัวอย่างที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้ กรณีการขายลอตเตอรี่เกินราคาแปดสิบบาท ฝ่าย บางคนที่เขาขายผ่านแพลตฟอร์มของเอกชน สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเขาก็ออกมายืนยันชี้แจงว่า นะ ว่ายังไงเขาบอกได้ไปแจ้งความดำเนินคดีแล้วอ่านี่เขาว่างี้ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจำหน่ายสลากดิจิตัล ในราคาไม่เกินแปดสิบบาทผ่านแอปเป๋าตัง เพียงช่องทางเดียวเท่านั้น สำหรับการจำหน่ายสลากเกินราคาและการซื้อสลากผ่านแพลตฟอร์มของเอกชน ในราคาเกินแปดสิบบาท หรือมีการคิดค่าบริการเพิ่มเติมกว่าแปดสิบบาท ถือเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายและสนับสนุนให้มีการขายสลากเกินราคาอีกด้วย ก็ไหนว่าไปแจ้งความ ผมก็ไม่เห็นไปจับใครอะไรยังไงเลย เพราะเวลานี้ เอกชนรายใหญ่ก็คือ ลอตเตอรี่พลัส ลอตเตอรี่พลัสภายใต้การดูแลของน็อต ลอตเตอรี่พลัส ยังมีการเปิดขายสลากเกินราคาแปดสิบบาท แล้วก็อ้างว่าที่ขายเกินราคาเพราะ เขาคิดค่าบริการ ในช่องทาง online และเว็บไซต์ ทั้งๆที่เจ้าตัวเนี่ย ไอ้บริษัทเนี่ยก็มีคดีฟอกเงินติดตัวอยู่ ซึ่งมันเกี่ยวข้องกับการขายสลาก online นั่นแหละครับ นะ online สลาก online ยังทำผิดเลยแล้วถ้าคุณเกิดเปิดการพนันออนไลน์ไม่ยิ่งกว่านี้เหรอ อ้าว แต่เขาไม่กลัวกฎหมายไง เขายังเดินหน้าเปิดขาย การพนันคือสลาก online อยู่ ยอดขายเป็นจำนวนหลายล้านใบนะต่องวดหนึ่ง เงินหมุนเวียนหลายพันล้านบาทต่องวดครับ และ ระดมโฆษณาขายลอตเตอรี่ เอาเด็กมาเป็นเครื่องมือในหนังโฆษณาด้วย โดยโฆษณาในช่องทาง online ตามแพลตฟอร์มต่างๆรวมถึงการขึ้นป้ายโฆษณาตามริมถนนเป็นป้ายยักษ์ใหญ่ๆเคยได้ยินไหมเคยเห็นไหม ลามไปถึงเครื่องแคชเชียร์ภายในร้านสะดวกซื้อของยักษ์ใหญ่ก็ไปจ้างเขาโฆษณา ให้มันแพร่หลาย เพื่อจะเอาเงินคนให้คนเข้ามาซื้อ เพื่อชักจูงให้ประชาชนที่เห็นโฆษณาไอ้ที่ว่าเนี่ย ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเพื่อซื้อลอตเตอรี่ online เหมือนกับว่าก่อนหน้านี้ ไม่เคยมีคดีความมาก่อน ทั้งๆที่เจ้าตัวมีคดีฟอกเงินติดตัวอยู่ เกี่ยวข้องกับการขายสลาก online สองคดี ซึ่งตอนนี้คดีเนี่ยยังอยู่ในชั้นอัยการ พอมาถึงวันนี้ รัฐบาลแพทองธาร ยังปล่อยให้เดินหน้าต่อไปอีกหรือ ยังปล่อยให้เดินหน้าต่อไปอีกหรือ ลอยหน้าลอยตาแบบนี้หรือ มันจะเหลือความเชื่อถืออะไรครับ ที่คุณจะสามารถคุม casino ได้ ผมไม่เชื่อคุณจริงๆทำไปเถอะครับความระยำทั้งนั้นจะมาเยือนความชิบหายของบ้านเมืองจะมาเยือน นะเหมือนกับที่สีจิ้นผิงออกมาพูด ว่าประเทศไหนตั้ง casino คือรัฐบาลสิ้นคิด เวลานี้คุณกำลังสิ้นคิด ไม่รู้จะคิดอะไรใครบอกว่าคุณเก่งเก่งแล้วคุณคิดอะไร ผลสุดท้ายก็มาจบที่ตั้งบ่อนเว้ยเฮ้ยเออ พี่น้องที่ฟังบุญรวีอยู่วันนี้ไปคิดกัน กลับไปคิด ว่าไอ้คนที่มาคัดค้านเรื่องนี้มันเป็นคนเลวหรือเปล่าอย่างผมอะเลวหรือเปล่า ผมไม่ได้ผมมีผลประโยชน์อะไรแต่ผม ยืนยันในความคิดของผมที่ยึดมั่นในพระพุทธศาสนา คุณจะตั้งก็ตั้งไปถ้าเสียงข้างมากเขาจะเอางั้นก็เชิญตามสบาย คุณจะพาบ้านเมืองไปทางไหนเชิญตามสบายเพราะไม่ใช่ของผมคนเดียวแล้ววันนี้ทุกคนมีสิทธิ์ นะแล้วก็เตรียมใส่รองเท้าผ้าใบออกมาก็แล้วกันบอกให้อย่างนี้ บอกให้อย่างนี้ครับ นะเตรียมเผชิญหน้ากันแล้วกัน และอีกไม่นานทั้งพ่อทั้งลูกจะหาแผ่นดินอยู่ไม่ได้ คุณจำคำพูดผมไว้วันนี้ สุขภาพมีความสำคัญอย่างยิ่งครับ ฉะนั้นผลการวิจัยของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด มหาลัยฮาร์วาร์ดเป็นมหาลัยอันดับหนึ่งของโลกตั้งอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาเขายืนยันชัดเจนว่าสารสกัดจากเบต้ากลูแคนมีคุณสมบัติช่วยสร้างภูมิต้านทานให้ร่างกายและสารสกัดจากเบต้ากลูแคนเนี่ยยังสร้าง killer cell ครับ ไอ้ killer cell คืออะไร killer cell คือสารที่มันสร้างเซลล์เพชฌฆาต ที่ฆ่าเชื้อโรคแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกายได้อย่างเช่นเชื้อไวรัสเชื้อปรสิตและเชื้ออื่นๆ ฉะนั้นเบต้ากลูแคนจึงกลายมาเป็นผลิตภัณฑ์เบต้าวันซึ่งจัดจำหน่ายโดยศูนย์สุขภาพเบต้าวันครับนี่คือเบต้าวัน เบต้าวันคือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากสารสกัดของเบต้ากลูแคน ผสมวิตามิน อี และโคเอนไซม์ คิว เท็น ฉะนั้น โปรแกรมพิเศษหรือโปรโมชั่นพิเศษของศูนย์สุขภาพเบต้าวันฉลองครบรอบสิบปีซื้อสี่ขวดแถมฟรีหนึ่งขวด เบต้าวันได้รับอนุญาตจากออ ยอและคณะกรรมการอาหารและยาให้อนุญาตได้โฆษณาผลิตภัณฑ์นี้ได้ทางสื่อโซเชียลมีเดีย ท่านทั้งหลายครับสนใจซื้อเบต้าวันได้ที่ศูนย์สุขภาพเบต้าวัน หมายเลขโทรศัพท์ที่หน้าจอ ปรากฏหน้าจอในรายการข่าวทะลุไมค์